ดูดวงชาวราศีเมษ วันที่ 4 5 6 เมษายน เทวดาโอนเงินมาเอาใจท่านเป็นพิเศษ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมให้เป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะ รับด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรมาดูกัน ตกตำแหน่ง The Fool นะครับผมท่านจะรื่นเริงสังสรรค์เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้มีคนประจบประแจงหรือเทวดาก็ได้นะเอาใจเป็นพิเศษ ดวงชะตานี้จะมีโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์ครับผมวันที่ 3 4 5 6บ่งบอกถึงโชคชะตาของท่านอาจจะได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก ครับผมเรื่องราวต่างๆกำลังจะประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งที่ดี วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งที่ดีอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาพระราชาถือดาบนะครับบาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ด้วยเรื่องราวต่างๆที่จะนำพาซึ่งความประสมเร็จพระราชาหนึ่งไม้เท้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยโชคชะตาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดูบายสีไม้เท้าลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Star แสงสว่างมนจันทรา The Star ส่องแสงมาแปลว่าดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านเทน้ำสู่ธรณีสิ่งต่างๆได้มาลายหายไปสิ้นกรวดน้ำความขันเลิกคบกันไป ครับคนดีเข้ามาคนร้ายออกไป ครับผมสิ่งไม่ดีออกไปคนเป็นอยู่คนตายไปออกไปให้หมดไปสิ้น นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวที่ดีกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ม้าพยองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะรู้สึกคึกเขิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้รับจังหวะดีๆในโชคชะตาชีวิต ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเทวดาโอนเงินมาให้ตกตำแหน่งที่ดีดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตาของท่านยังมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอตกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น สองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านอาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในดวงชะตาชีวิตนี้ นะผมดวงชะตานี้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาขึ้นมาอย่างแรงจัดหนักจัดเต็ม ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนแถมยังโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมไม่ทำอะไรให้คุณหรือยังไงถึงโดนจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้หนูไปทำอะไรให้พี่เหรอคะ นะผมเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆคุณควรที่จะต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาของตัวเองนะผมรู้สึกเบื่อหน่ายอึดอัดตกต่ำย่ำแย่ต้องรีบแก้ไขคลี่คลายปรับปรุงอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรการส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านครับผมดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาค่อยๆประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้า The World บังเกิดส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคพระราชาแห่งถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะมีโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมันอยู่ในดวงชะตาท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นนะผมอยู่ให้ไวนะผมการที่ท่านตกตำแหน่งนักรบก็ได้ก็เสียมันตกตำแหน่งที่ดีสังเกตในโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองนะครับนะผมมาดูในวันนะครับในวันที่ ในวันในโชคชะตาของท่านนะครับผมตกตำแหน่งวันที่4นะตกตำแหน่งควีนแปลว่ามีโชคมีลาภนะแต่ว่ายังไปไม่สุดเพราะฉะนั้นวันที่4ค่อยๆเป็นค่อยๆไป วันที่5ตกตำแหน่งปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ นะผมในโชคชะตาวันที่6บ่งบอกถึงโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่นแปลว่าดวงนี้วันนี้จะตกตำแหน่งที่ดีวันนั้นโชคชะตาของคุณค่อยๆสังเกตในโชคชะตานะผมนำสิ่งเหล่านี้นำการดูดวงในครั้งนี้เอาไว้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตานะครับ แล้วผมในบางช่วงชะตาอาจจะเจอเรื่องราวครับประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่าน มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวนะผมแล้วให้ทำยังไงนะผมให้ท่านอดทนอดกลั้นและออกเดินทางไปแล้วท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้แก้ไขในทางทิศตะวันออกแล้วดวงชะตานี้จะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามันตกตำแหน่งที่ดีตกตำแหน่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตานี้อดทนอดกลั้นยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆด้วยบุญกุศลวาสนาพยายามยืนหยัดต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆแล้วท่านจะได้เป็นไปได้ด้วยดีปัญหายากจกเกิดขึ้นในโชคชะตาครับเป็นโอกาสทองแต่มันน้อย ครับจังหวะที่ดีมันเข้ามาน้อยท่านควรที่จะต้องหาโอกาสเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังท่านจนเปิดหนทางสว่างให้แก่ท่าน อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเทวดาจะส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านเพราะฉะนั้นท่านจงรับโอกาสทองจังหวะดีๆโอกาสทองเข้ามาข่าววิวาข่าวมงคลในตำแหน่งในโชคชะตาของท่านดูดวงของตัวเองให้ดีว่าดวงชะตาของข้าพเจ้าตกตำแหน่งแบบไหนเดอะซันมันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรดวงชะตานี้จะดีขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งครอบครัวครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง นะครับถ้าโชคชะตาของคุณติดตำแหน่งตกตำแหน่งกรรมนะครับหมอซันแนะนำให้ท่านมีเหรียญ นะครับเหรียญแก้กรรมเหรียญพระปางสะดุ้งมารปางปราบมารนะครับเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณโบราณนะครับซ้ายมือพระท่านจะเอามือจับไว้ที่เข่า แล้วขวามือเป็นสมาธิครับผมเหรียญนี้250บาทใครสนใจทักมานะครับเหรียญแก้กรรมนะครับผม250บาทนะครับผม เหรียญแก้กรรมนะครับผมทักไลน์ sunny4289นะครับตรงตัวเลยนะจ๊ะทักไลน์มานะจ๊ะ sunny4289ครับทักไลน์มานะครับ250บาทนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ